พวกเขาขนานนามมันว่าการทรมานด้วยน้ำไม่ใช่เพื่อขู่ขวัญ และในฐานะผู้ฝึกสอนของ S A S ผมเคยเชื่อว่าสิ่งใดก็ตามไม่อาจทำให้ผมล้มลงได้ ผมหยุดชั่วครู่ เพื่อให้ความเงียบนั้นแผ่ซ่านไปทั่ว มันคือจุดที่ทุกอย่างเริ่มต้น เกินกว่าขีดจำกัดที่ผมคุ้นเคย ผมไม่ใช่คนชอบเล่าเรื่องเพื่อโอ้อวด แต่ครั้งนี้มันเป็นคำสารภาพที่ไม่อยากยอมรับเสียด้วยซ้ำ ผมชื่อจอห์น สมิธ อดีตผู้ฝึกสอนของหน่วย S A S แห่งกองทัพอังกฤษ ผมรับราชการมา สิบห้า ปีเต็มในหน่วยรบพิเศษที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งในโลก ผมเคยฝึกฝนทหารรุ่นแล้วรุ่นเล่า กว่า ยี่สิบ คอร์สที่ Hereford ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งหลักของเรา แต่ละคอร์สเต็มไปด้วยการทดสอบที่ไม่มีใครจินตนาการได้ ตั้งแต่การเดินผ่าท่ามกลางหิมะตกหนักในเทือกเขาเวลส์ โดยไม่กินไม่นอนเป็นเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ไปจนถึงการฝึกต่อสู้แบบประชิดตัวในสภาวะมืดมิดสนิท ผมเคยถูกจับเป็นเชลยจำลอง ถูกสอบสวนด้วยวิธีการที่ทำให้คนธรรมดาแตกสลายภายในไม่กี่นาที แต่ผมผ่านมันทั้งหมดด้วยความภาคภูมิใจที่เงียบงัน ไม่เคยโอ้อวด เพราะในโลกของเรา ความแข็งแกร่งคือสิ่งที่พิสูจน์ตัวมันเอง ผมเคยเชื่อว่าความอดทนคือสิ่งที่วัดได้ ด้วยจำนวนกิโลเมตรที่วิ่ง ด้วยน้ำหนักที่ยก หรือด้วยชั่วโมงที่ทนต่อความเจ็บปวด แต่แล้ววันหนึ่ง ผมได้รับเชิญให้เข้าร่วมการฝึกกับกองทัพเรือไทย ในฐานะผู้สังเกตการณ์และผู้ฝึกสอนแลกเปลี่ยน มันคือโอกาสที่จะได้เห็นวิธีการฝึกที่แตกต่าง และผมคิดว่านั่นคงเป็นแค่การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ธรรมดาธรรมดา แต่แล้วผมได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับบทฝึกที่เรียกว่าการทรมานด้วยน้ำ มันเป็นตำนานในวงการฝึกพิเศษ มีคนเล่าว่ามันคือการจำลองการจมน้ำเพื่อทดสอบขีดจำกัดของจิตใจและร่างกาย เรื่องราวบางเรื่องจริง บางเรื่องถูกแต่งเติมให้ดูน่ากลัวยิ่งขึ้น เช่น มีทหารที่เคยผ่านสงครามจริง ๆ แต่กลับยอมแพ้ในบทฝึกนี้ภายในไม่กี่นาที ผมเคยได้ยินจากเพื่อนร่วมงานในหน่วยซีลของอเมริกาว่า มันคล้ายกับ waterboarding แต่เวอร์ชั่นของไทยนั้นดุเดือดกว่า เพราะผสมผสานกับสภาพอากาศเขตร้อน และจิตวิทยาแบบตะวันออก ตอนแรกผมรู้สึกตื่นเต้นผสมสงสัย ผมคิดว่านี่คงเป็นแค่การทดสอบอีกอย่างหนึ่ง คล้ายกับที่เราทำใน S A S ผมเคยผ่านการฝึกคล้ายๆ กันในน้ำเย็นจัดของทะเลสกอตแลนด์ โดยต้องว่ายน้ำข้ามอ่าวท่ามกลางคลื่นสูง แต่ผมไม่เคยคิดว่ามันจะทำให้ผมสั่นคลอนได้ ผมประเมินมันต่ำเกินไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความผิดพลาด ในฐานะผู้ฝึกสอน S A S ผมถูกฝึกให้มองทุกอย่างเป็นโอกาสในการเรียนรู้ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรียนรู้ มันคือการถูกท้าทายในระดับที่ลึกซึ้งกว่านั้น ผมเคยคิดว่าความกลัวคือศัตรูที่เอาชนะได้ด้วยเทคนิคและประสบการณ์ แต่การทรมานด้วยน้ำของกองทัพเรือไทยทำให้ผมเห็นว่า บางครั้ง ความกลัวนั้นฝังรากลึกในสัญชาตญาณมนุษย์ จนแม้แต่ผู้ที่ถูกเรียกว่ายอดมนุษย์อย่างผมก็ยังอาจพังทลายลงได้ เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่คำสารภาพส่วนตัว มันคือการเปิดเผยตำนานที่หลายคนเคยได้ยิน แต่ไม่เคยเข้าใจอย่างแท้จริง ผมจะเล่าให้ฟังทีละขั้นตอนว่าทำไมบทฝึกนี้ถึงทำให้ผู้ฝึกสอน S A S อย่างผม ถึงกับยอมรับว่าตัวเองพังทลาย และทำไมมันถึงเปลี่ยนมุมมองของผมต่อการฝึกพิเศษไปตลอดกาล
ผมเดินทางมาถึงฐานฝึกกองทัพเรือไทยที่สัตหีบในเช้าวันหนึ่งของเดือนเมษายน อากาศร้อนชื้นจนเสื้อติดผิวภายในไม่กี่นาที กลิ่นเค็มของทะเลผสมกับกลิ่นดินแดงที่ถูกแดดเผา แผ่ซ่างไปทั่วบริเวณ ฐานฝึกตั้งอยู่ริมชายฝั่ง มีสนามฝึกน้ำขนาดใหญ่ที่เชื่อมตรงกับทะเลเปิด เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังก้องตลอดเวลา แต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุด คือความเงียบของคนที่นี่ ไม่มีใครตะโกนสั่งการดังลั่นแบบที่ผมคุ้นเคยในเฮเรฟอร์ด ไม่มีเสียงบ่นอุบ ไม่มีเสียงหัวเราะดัง ๆ มีแต่ความสงบที่หนักแน่น และมีระเบียบแบบที่ทำให้คนนอกอย่างผมรู้สึกอึดอัดโดยไม่รู้ตัว ผมได้รับการต้อนรับอย่างสุภาพจากครูฝึกไทยกลุ่มหนึ่ง พวกเขายิ้มน้อย ถ้อยคำสั้น แต่สายตาคมกริบ ผมสัมผัสได้ถึงความมั่นใจที่ไม่ต้องแสดงออกทางคำพูด ผมคิดในใจว่าที่นี่คงเหมือนที่อื่นๆแหละ ไม่ต่างจากที่เราเคยเจอ ความเย่อหยิ่งเล็กๆ ในใจมันเริ่มทำงานโดยอัตโนมัติ ผมเคยผ่านการฝึกในทะเลเหนือที่น้ำเย็นจนแทบชา เคยถูกโยนลงน้ำกลางคืนโดยไม่รู้ว่าจะว่ายไปทางไหน เคยถูกมัดมือมัดเท้าแล้วโยนลงสระน้ำเพื่อฝึกการเอาตัวรอด ผมจึงมองทุกอย่างด้วยสายตาของผู้สังเกตการณ์ที่มีประสบการณ์สูงกว่า วันแรกเป็นการแนะนำตัวและดูการฝึกทั่วไปของนักเรียนนายร้อยเรือ ผมยืนดูพวกเขาวิ่งฝึก ว่ายน้ำระยะไกล ปีนเชือกเปียก และฝึกการช่วยเหลือในน้ำ ทุกอย่างดูเป็นระบบและโหดในแบบของมัน แต่ในสายตาผมมันยังอยู่ในขอบเขตที่ผมเข้าใจได้ ผมยังยิ้มในใจทุกครั้งที่เห็นครูฝึกไทยพูดเบาๆ แต่เด็กๆทุกคนทำตามทันทีโดยไม่ถาม จนกระทั่งบ่ายวันนั้น ครูฝึกอาวุโสคนหนึ่ง ชื่อพี่เอก ผมเรียกเขาอย่างนั้นเพราะเขาแนะนำตัวสั้นๆ ว่าเป็นผู้ควบคุมหลักของคอร์สนี้ เดินมาหาผมแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า พรุ่งนี้เช้าคุณจะได้ลองบทฝึกหนึ่งของเรา ชื่อว่าการทรมานด้วยน้ำ เป็นบทฝึกควบคุมความกลัวและการหายใจในสภาวะจำลองจมน้ำครับ ผมยิ้มแล้วตอบไปว่า ผมเคยผ่าน waterboarding มาแล้วครับ ไม่น่ามีปัญหา พี่เอกยิ้มมุมปากเล็กน้อย แล้วพยักหน้าเบาๆ โดยไม่พูดอะไรเพิ่ม ผมตีความรอยยิ้มนั้นว่าเป็นการยอมรับความท้าทายจากฝรั่งคนหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันคือรอยยิ้มของคนที่รู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น เช้าวันต่อมา ผมถูกพาไปยังอาคารคอนกรีตสีเทาที่อยู่ด้านหลังสุดของฐาน ภายในเป็นห้องขนาดไม่ใหญ่ มีอ่างน้ำทรงสี่เหลี่ยมขนาดประมาณสองคูณสามเมตร ลึกราว หนึ่งจุดห้า เมตร น้ำเย็นจัดแม้ในอากาศร้อนของไทย เพราะพวกเขาบอกว่าผสมน้ำแข็งไว้ตลอดเวลา แสงในห้องสลัว มีเพียงไฟส่องจากด้านบนลงมาที่อ่างน้ำ ทำให้ผิวน้ำดูดำมืด ผนังห้องปูกระเบื้องสีขาวเก่า มีเสียงน้ำหยดจากก๊อกที่ปิดไม่สนิทดังติ้ง ติ้ง อย่างสม่ำเสมอ กลิ่นคลอรีนผสมกลิ่นอับชื้นลอยอบอวล มีเก้าอี้เหล็กตัวหนึ่งวางเอียง สี่สิบห้า องศา หงายหลังลงไปในอ่างได้พอดี หัวจะต่ำกว่าระดับน้ำเล็กน้อย มีผ้าขาวบางวางพับไว้ข้างๆ และถังน้ำพลาสติกสองใบ ทุกอย่างเรียบง่าย ไม่มีเครื่องมือซับซ้อน ไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ไม่มีอะไรที่ดูทรมานในแบบที่ผมเคยเห็นในภาพยนตร์ ครูฝึกสามคนยืนรออยู่เงียบๆ พี่เอกเป็นคนอธิบายกฎสั้นๆ ด้วยภาษาอังกฤษชัดเจน คุณจะนอนหงายบนเก้าอี้ เราจะคลุมหน้าด้วยผ้าขาว แล้วเทน้ำลงไปช้าๆบนใบหน้า เป้าหมายไม่ใช่การทำให้คุณจมน้ำจริง แต่เป็นการจำลองความรู้สึกนั้น คุณสามารถยกมือซ้ายขึ้นได้ทุกเมื่อ ไม่มีใครตัดสินคุณ แต่ถ้าคุณไม่ยกมือ เราจะดำเนินต่อไปตามเวลาและจังหวะที่กำหนด ผมพยักหน้าแล้วถอดเสื้อออกเหลือเพียงกางเกงขาสั้น ผมยังรู้สึกมั่นใจเต็มเปี่ยม ผมคิดว่าไม่เกิน สองสาม นาทีผมก็ผ่านแน่ ก่อนเริ่ม พี่เอกถามผมเบาๆว่า พร้อมหรือยังครับ ผมตอบทันที พร้อม ผมคือนักรบ SAS ผมเคยฝึกคนอื่นให้ผ่านสถานการณ์แบบนี้มานับไม่ถ้วน ผมยังไม่รู้เลยว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ความมั่นใจทั้งหมดนั้นกำลังจะถูกน้ำเย็นๆธรรมดาธรรมดาชะล้างออกไปทีละหยด ในห้องนั้นมีเพียงเสียงหายใจของผมเองที่ดังชัดขึ้นเรื่อยๆ หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย แม้ว่าตอนนั้นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ผมสัมผัสได้ถึงความเงียบที่หนักอึ๋ง มันไม่ใช่ความเงียบแบบสงบ แต่เป็นความเงียบแบบที่กำลังรอคอยบางสิ่ง บางสิ่งที่ผมกำลังจะได้รู้จักเป็นครั้งแรกในชีวิต
ผมเอนตัวลงบนเก้าอี้เหล็กที่เอียง สี่สิบห้า องศา ศีรษะต่ำกว่าขาเล็กน้อย มือทั้งสองข้างวางราบข้างลำตัวตามที่ได้รับคำสั่ง ผ้าขาวบางถูกคลุมลงบนใบหน้าอย่างแผ่วเบา ผมยังมองเห็นแสงสลัวลอดผ่านเนื้อผ้าได้ชัดเจน ยังหายใจได้ปกติ ยังรู้สึกถึงอากาศเย็นที่พัดผ่านจมูก ในใจผมยังคงพึมพำกับตัวเองว่า แค่เทคนิคหายใจช้าๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ไม่มีอะไรเกินกำลัง พี่เอกพูดเบาๆข้างหู เริ่มครับ น้ำเย็นหยดแรกตกลงบนผ้าตรงหน้าผาก มันเย็นจนสะดุ้ง แต่ยังอยู่ในขอบเขตที่ควบคุมได้ หยดที่สอง ที่สาม ที่สี่ เริ่มไหลต่อเนื่องเป็นสายบางๆลงมาที่จมูกและปาก ผมยังหายใจเข้าทางมุมปากที่ยังว่างอยู่ได้ ยังรู้สึกถึงอากาศที่ลอดเข้ามาได้บ้าง ระยะแรกยังเป็นเพียงการทดสอบร่างกาย ผมเริ่มนับในใจแบบที่เคยสอนลูกน้องใน S A S หนึ่ง สอง สาม หายใจเข้าเบาๆ สี่ ห้า หายใจออกช้าๆ น้ำไหลต่อเนื่องแต่ไม่แรง ผ้าชุ่มแต่ยังไม่ท่วม ผมยังควบคุมจังหวะหายใจได้ดี ยังรู้สึกถึงอกที่ยกขึ้นยุบลงตามปกติ ผมคิดว่านี่มันแค่การฝึกควบคุมการหายใจในสภาวะเปียกเท่านั้น ไม่ต่างจากตอนถูกโยนลงทะเลเหนือ ผมยังยิ้มในใจได้ด้วยซ้ำ ผ่านไปประมาณหนึ่งนาที น้ำเริ่มซึมเข้าจมูกมากขึ้น ผมต้องกลั้นหายใจบ่อยขึ้น แต่ยังจัดการได้ ผมยังรู้สึกถึงพื้นเก้าอี้ที่พิงหลัง ยังรู้สึกถึงเท้าที่วางพื้น ยังรู้ตัวว่าตัวเองอยู่ในการควบคุม ระยะที่สอง ความกดดันทางจิตใจเริ่มคืบคลาน น้ำยังคงไหลไม่หยุด ผ้าติดแนบใบหน้าจนแทบแยกไม่ออกว่าผิวหน้าตัวเองอยู่ตรงไหน ผมเริ่มหายใจถี่โดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงขึ้นจนรู้สึกถึงการสั่นของอก ครั้งแรกที่ผมรู้สึกถึงความกลัวจริงๆ คือตอนที่ผมพยายามหายใจเข้า แต่ได้แค่น้ำเย็นๆเข้าจมูกเต็มปอด ผมไอออกมาแรงๆ แต่ไอไม่ออก ร่างกายเริ่มดิ้นเล็กน้อยโดยไม่ตั้งใจ ขาเริ่มเกร็ง มือเริ่มกำแน่น ในหัวผมเริ่มมีบทสนทนาแปลกๆ แค่ยกมือซ้ายขึ้นก็จบ ไม่มีใครว่า แต่แกเป็นครูฝึก S A S นะ จะยอมแพ้แค่นี้เหรอ มันไม่ใช่การยอมแพ้ มันคือการหยุดเพื่อความปลอดภัย ไม่ มันคือการยอมแพ้ ผมเริ่มรู้สึกถึงความขัดแย้งภายในที่รุนแรงที่สุดในชีวิต เทคนิคที่ผมเคยสอนคนอื่น การแยกตัวเองออกจากความเจ็บปวด การนับถอยหลัง การคิดถึงครอบครัว ทั้งหมดเริ่มใช้ไม่ได้ผล สมองไม่ยอมให้ผมคิดถึงอย่างอื่นนอกจาก น้ำ น้ำ ขาดอากาศ ผมเริ่มรู้สึกถึงความสิ้นหวังเล็กน้อยครั้งแรก ระยะที่ สี่ จุดแตกหัก มีช่วงหนึ่งที่พี่เอกหยุดเทน้ำชั่วครั้ง ผมหายใจหอบได้สองสามครั้ง คิดว่าผ่านไปแล้ว แต่แล้วเขากลับมาเทต่อ คราวนี้แรงกว่าเดิม น้ำท่วมผ้าจนแทบไม่มีช่องว่างให้อากาศลอดเลย ผมหายใจเข้าไม่ได้เลยติดต่อกันหลายวินาที ร่างกายตอบสนองด้วยความตื่นตระหนกเต็มรูปแบบ หัวใจเต้นราวกับจะระเบิด กล้ามเนื้อเกร็งทุกส่วน มือขวากำแน่นจนเจ็บ แล้วแล้วความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในสมองอย่างชัดเจน
ฉันกำลังจะตาย ไม่ใช่ความคิดทางเหตุผล แต่เป็นความรู้สึกจากส่วนลึกที่สุดในตัวมนุษย์ ในวินาทีนั้น ผมยกมือซ้ายขึ้นสูงโดยไม่รู้ตัว ทุกอย่างหยุดลงทันที ผ้าถูกดึงออก น้ำหยุดไหล มีคนพยุงผมลุกขึ้นมานั่งตรง ผมไอแรงๆหลายครั้ง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าเป็นน้ำตาจากน้ำหรือจากความอับอาย ผมตัวสั่นเทา หายใจหอบราวกับเพิ่งวิ่งมาราธอน ผมมองไม่เห็นหน้าครูฝึกไทยชัดเจน เพราะตาพร่าหมดแล้ว แต่ผมรู้สึกได้ว่าในห้องนั้นมีความเงียบที่หนักอึ้งยิ่งกว่าเดิมมาก ผม ผู้ฝึกสอน S A S ที่เคยคิดว่าตัวเองไร้เทียมทาน เพิ่งยอมแพ้ในบทฝึกที่ผมเคยคิดว่าไม่มีอะไร ความรู้สึกอับอายถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง ฉันสอนคนอื่นให้ผ่านสิ่งนี้มานับถ้วน แต่ตัวเองกลับทนไม่ได้ ผมรู้สึกถึงความแตกสลายภายในที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดทางกาย แต่เพราะการเผชิญหน้ากับความจริงว่า ในสถานการณ์ที่ร่างกายเชื่อว่ากำลังจะตาย สัญชาตญาณพื้นฐานมันแข็งแกร่งกว่าเจตจำนง มากกว่าการฝึก มากกว่าความภาคภูมิใจ ผมใช้เวลาหลายนาทีกว่าจะควบคุมการหายใจให้เป็นปกติ ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีใครหัวเราะ ไม่มีใครปลอบ มีเพียงความเงียบที่ให้เกียรติแก่ความพ่ายแพ้ของผม และในความเงียบนั้น ผมเริ่มเข้าใจบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าที่เคย
หลังจากยกมือซ้ายขึ้น ผมถูกพยุงลุกจากเก้าอี้อย่างแผ่วเบา ครูฝึกคนหนึ่งจับแขนผมไว้เบาๆ เพื่อไม่ให้ล้มลง ผมยังไอออกมาอีกหลายครั้ง น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว ส่วนหนึ่งเป็นน้ำจากผ้า ส่วนหนึ่งเป็นน้ำตาจริง ๆ จากความรู้สึกที่ถาโถม ตัวผมสั่นเทาเหมือนคนเพิ่งถูกดึงขึ้นจากน้ำลึก หายใจหอบราวกับวิ่งมาเป็นชั่วโมง ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชม ไม่มีคำปลอบโยนแบบที่ผมเคยเห็นในคอร์สฝึกของ S A S ที่ผู้ผ่านบททดสอบจะได้รับการตบไหล่หรือพูดว่าดีมาก ทุกอย่างเงียบสนิท มีเพียงเสียงน้ำหยดจากก๊อกที่ยังดังติ๋ง ติ๋ง ยังไม่รู้จบ และเสียงหายใจของผมเองที่ยังไม่เป็นปกติ ผมถูกพาไปนั่งที่ม้านั่งด้านนอกห้อง ผ้าขนหนูผืนใหญ่ถูกคลุมไหล่ให้ มีน้ำดื่มวางไว้ข้างหน้า ครูฝึกทั้งสามคนยืนห่างออกไปเล็กน้อย ไม่เข้าใกล้เกินไป ไม่พูดอะไรจนกว่าผมจะพร้อม ผ่านไปประมาณ สิบ นาที ผมเริ่มหายใจได้ปกติขึ้น พี่เอกเดินเข้ามานั่งข้างๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆเหมือนเดิม คุณผ่านบทฝึกนี้แล้วครับ ไม่ใช่ทุกคนที่ยกมือขึ้นได้เร็วขนาดนี้ บางคนถึงกับสลบไปเลย ผมมองเขาเงียบๆ ไม่รู้จะตอบอะไร ความอับอายยังคงค้างอยู่ในอก แต่คำพูดของเขาทำให้ผมรู้สึก ไม่ถูกตัดสิน เขาพูดต่อ บทฝึกนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ใครผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์มันออกแบบมาเพื่อให้เห็นว่า ในสถานการณ์ที่ร่างกายเชื่อว่ากำลังจะตาย สิ่งที่เหลืออยู่คืออะไร ผมถามเสียงสั่น แล้วคุณผ่านกี่ครั้งครับ พี่เอกยิ้มมุมปากเล็กน้อย ผมไม่เคยยกมือครับ แต่ผมเคยสลบไปสองครั้ง คำตอบนั้นทำให้ผมชะงัก ผมมองเขาแล้วรู้สึกถึงความเคารพที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยรู้สึกต่อใครในวงการนี้ หลังจากนั้นผมได้คุยกับครูฝึกคนอื่นๆ อีกเล็กน้อย พวกเขาเล่าว่าบทฝึกนี้มีมาตั้งแต่สมัยสงครามเย็น ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเตรียมทหารเรือไทย ให้พร้อมกับการถูกจับเป็นเชลยในทะเลเปิด ซึ่งอาจถูกทรมานด้วยวิธีคล้ายๆกัน แต่ในโลกจริงมันโหดร้ายกว่ามาก มันไม่ใช่การทรมานเพื่อความสนุก แต่เป็นการฝึกให้สมองเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่าง ความกลัวที่สมองสร้างขึ้น กับความตายที่แท้จริง ผมเปรียบเทียบในใจกับการฝึกของ SAS ที่เน้น ความทนทานทางกายภาพและโครงสร้าง เราให้ทหารวิ่ง หนึ่งร้อย กิโลเมตรโดยไม่นอน ถูกมัดและโยนลงน้ำเย็น ถูกสอบสวนจำลอง แต่ทุกอย่างมีจุดหยุดที่ชัดเจน มีโครงสร้าง มีการวัดผลเป็นตัวเลข มีการพักฟื้น เราสร้างความแข็งแกร่งด้วยการเพิ่มระดับความยากทีละขั้น แต่ของไทยต่างออกไป มันไม่ให้สมองมีจุดยึดเลย สมองไม่รู้ว่าอีกกี่วินาทีจะจบ ไม่มีนาฬิกา ไม่มีเสียงบอกเวลา น้ำไหลไม่หยุด จนสมองสร้างภาพหลอนว่าตัวเองกำลังจมน้ำจริง ๆ มันโจมตีตรงสัญชาตญาณพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ คือความกลัวการขาดอากาศ ผมเริ่มเข้าใจว่าทำไมหลายคนที่ผ่านสงครามจริง ๆ กลับพังทลายในบทฝึกนี้ เพราะในสงครามจริง คุณยังมีโอกาสต่อสู้ ยังมีทางหนี แต่ในห้องนี้คุณถูกมัดไว้กับความกลัวล้วนๆ ไม่มีทางสู้ ไม่มีทางหนี มีแต่ต้องยอมรับมัน หลังจากวันนั้น ผมใช้เวลาหลายชั่วโมงนั่งคนเดียวที่ชายหาดสัตหีบ มองคลื่นซัดฝั่ง แล้วคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ผมไม่ใช่คนอ่อนแอ ผมรู้ว่าตัวเองแข็งแกร่ง แต่ครั้งนี้ผมพังทลายเพราะร่างกายและสมองมันถูกบังคับให้เผชิญกับความจริงที่ว่า มนุษย์ทุกคนมีจุดอ่อนที่ลึกซึ้งกว่าระดับที่การฝึกปกติจะแตะถึง ผมเริ่มเคารพกองทัพเรือไทยในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ใช่เพราะพวกเขาชนะผม แต่เพราะพวกเขาเปิดเผยสิ่งที่ผมไม่เคยยอมรับ ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่เคยแพ้ แต่คือการยอมรับว่าตัวเองเคยแพ้ แล้วลุกขึ้นมาใหม่ ด้วยมุมมองที่ลึกซึ้งกว่าเดิม ผมกลับไปยัง Hereford ด้วยความเปลี่ยนแปลงในใจ ผมเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการฝึกของตัวเองเล็กน้อย ไม่ใช่ลดความยาก แต่เพิ่มช่วงที่ไม่มีการควบคุมเข้าไปมากขึ้น เพื่อให้ลูกศิษย์ได้สัมผัสกับความกลัวที่ไม่มีโครงสร้างบ้าง และทุกครั้งที่ผมสอนบทฝึกเกี่ยวกับการควบคุมความกลัว ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแบบไม่ปิดบัง ผมบอกพวกเขาว่า ผมเคยยกมือขึ้นในห้องน้ำของไทย และวันนั้นคือวันที่ผมเรียนรู้มากที่สุดในชีวิต เพราะบางครั้ง การยอมแพ้คือการเริ่มต้นของความแข็งแกร่งที่แท้จริง
หลังจากกลับถึง Hereford ผมใช้เวลาหลายเดือนในการย่อยสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องคอนกรีตสีเทาที่สัตหีบ ผมไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังในทันที เพราะมันยังคงเป็นบาดแผลในความภาคภูมิใจ แต่ทุกครั้งที่นั่งอยู่ในห้องประชุมฝึกสอน ผมจะนึกถึงคำพูดของพี่เอกที่ว่า บทฝึกนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ใครผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และค่อยๆเริ่มเห็นว่า ปรัชญานี้ลึกซึ้งกว่าที่ผมเคยเข้าใจ ผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เดิมทีผมวัดความสำเร็จของการฝึกด้วยตัวเลขที่ชัดเจน นักเรียนกี่คนผ่านการเดินป่าระยะ แปดสิบ กิโลเมตร โดยไม่หลับ กี่คนทนต่อการสอบสวนจำลองได้เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมง กี่คนยังคงยิงแม่นหลังจากถูกแช่น้ำแข็ง สี่ ชั่วโมง ผมเชื่อว่าความแข็งแกร่งคือสิ่งที่เพิ่มระดับได้ ด้วยการฝึกหนักขึ้น ยาวขึ้น โหดขึ้น แต่หลังจากวันนั้น ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า แล้วถ้าความแข็งแกร่งบางอย่างเพิ่มไม่ได้ล่ะ แล้วถ้าจุดอ่อนบางจุดของมนุษย์ไม่สามารถถูกกำจัดได้ด้วยการฝึก แต่ต้องถูกเข้าใจและยอมรับล่ะ ผมปรับหลักสูตรของตัวเองอย่างเงียบๆ โดยไม่ประกาศให้ใครรู้มากนัก ผมเพิ่มช่วงการสูญเสียการควบคุมโดยสมบูรณ์เข้าไปในคอร์สฝึก ไม่ใช่แค่ถูกโยนลงน้ำแล้วว่ายกลับฝั่ง แต่เป็นการถูกมัดไว้ในน้ำเย็นนานพอที่สมองจะเริ่มสงสัยว่า ครั้งนี้จะจบเมื่อไหร่ ผมลดการบอกเวลา ลดการให้ข้อมูล ลดการให้จุดยึดที่สมองชอบเกาะ เพื่อให้นักเรียนได้สัมผัสกับความว่างเปล่าที่ผมเคยเจอในห้องนั้น ผมบอกลูกน้องทุกคนว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่เคยกลัว แต่เป็นการกลัวแล้วยังคงคิดได้ ยังคงตัดสินใจได้ ยังคงรักษาคุณค่าของตัวเองไว้ได้ ในยุคสงครามสมัยใหม่ ความท้าทายไม่ใช่แค่การรบแบบตัวต่อตัวอีกต่อไป ทหารต้องเผชิญกับโดรนที่บินวนเหนือหัวเป็นชั่วโมงโดยไม่รู้ว่าจะโจมตีเมื่อไหร่ ต้องอยู่ในเมืองที่ถูกยิงขีปนาวุธทุกวัน โดยไม่มีทางรู้ว่าลูกต่อไปจะตกที่ไหน ต้องตัดสินใจในสภาวะที่ข้อมูลไม่สมบูรณ์ ความเสี่ยงสูง และไม่มีใครบอกได้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ ความไม่แน่นอน uncertainty คือศัตรูตัวจริงในสงครามยุคนี้ และบทฝึกการทรมานด้วยน้ำของกองทัพเรือไทย สอนผมว่าวิธีเดียวที่จะต่อสู้กับความไม่แน่นอนได้ คือการเคยชินกับมันตั้งแต่ในห้องฝึก
ผมเริ่มเขียนบันทึกส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งต่อมากลายเป็นส่วนหนึ่งของเอกสารภายใน S A S ผมเขียนว่า อาวุธที่ทรงพลังที่สุดในสงครามสมัยใหม่ ไม่ใช่ปืนหรือระเบิด แต่คือจิตใจที่สามารถทำงานต่อไปได้ แม้ในสภาวะที่ร่างกายเชื่อว่ากำลังจะตาย ผมไม่ได้บอกว่าวิธีของกองทัพเรือไทยดีกว่า S A S แต่ผมยอมรับว่ามันเติมเต็มในส่วนที่วิธีของเราขาดไป S A S สร้างนักรบที่ทนทานได้ในทุกสภาวะที่วัดได้ แต่กองทัพเรือไทยสร้างนักรบที่ทนทานได้แม้ในสภาวะที่วัดไม่ได้ หลายปีต่อมา ผมได้รับเชิญให้กลับไปสัตหีบอีกครั้งหนึ่งในฐานะวิทยากรรับเชิญ ครั้งนี้ผมไม่ได้ไปในฐานะผู้สังเกตการณ์ที่มั่นใจ แต่ไปในฐานะผู้ที่เคยพังทลายแล้วลุกขึ้นมาใหม่ ผมเล่าเรื่องของตัวเองให้ครูฝึกรุ่นใหม่ฟังอย่างเปิดเผย ผมบอกพวกเขาว่า วันนั้นผมยกมือขึ้นไม่ใช่เพราะผมอ่อนแอ แต่เพราะผมได้เรียนรู้ขีดจำกัดที่แท้จริงของมนุษย์ และนั่นทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้นในแบบที่การผ่านบทฝึก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยให้ได้ พี่เอก ซึ่งตอนนี้เกษียณไปแล้ว ส่งข้อความมาหาผมทางอีเมลสั้นๆ หลังจากทราบว่าผมเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง เขียนว่า ดีใจที่คุณเข้าใจแล้วครับ บทฝึกนี้ไม่เคยต้องการให้ใครแพ้ มันแค่ต้องการให้ทุกคนรู้จักตัวเองมากขึ้น ผมเก็บข้อความนั้นไว้จนถึงทุกวันนี้ มรดกที่แท้จริงของประสบการณ์นั้น ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนวิธีฝึกของผมคนเดียว แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองของผมต่อคำว่า ยอดนักรบ ยอดนักรบไม่ใช่คนที่ไม่เคยกลัว ยอดนักรบคือคนที่เคยกลัวจนแตกสลาย แล้วยังเลือกที่จะลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับมันอีกครั้ง ด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม และผมเชื่อว่าในโลกที่ความไม่แน่นอนกำลังกลายเป็นเรื่องปกติ การฝึกที่กล้าพานักรบไปเผชิญหน้ากับจุดแตกหักของตัวเอง คือการฝึกที่มีคุณค่าที่สุดสำหรับอนาคต ผมไม่เคยเสียใจที่ยกมือขึ้นในวันนั้น เพราะวันนั้นคือวันที่ผมหยุดเป็นครูฝึกที่คิดว่าตัวเองไร้เทียมทาน และเริ่มเป็นครูฝึกที่เข้าใจความเปราะบางของมนุษย์อย่างแท้จริง
ผมเล่าเรื่องทั้งหมดนี้มา ไม่ใช่เพื่อโอ้อวดความพ่ายแพ้ของตัวเอง และไม่ใช่เพื่อยกย่องว่าบทฝึกของกองทัพเรือไทยเหนือกว่าใคร แต่เพื่อบอกความจริงข้อหนึ่งที่ผมเรียนรู้อย่างเจ็บปวด ไม่มีมนุษย์คนไหนแข็งแกร่งตลอดกาล และจุดแตกหักที่แท้จริงของเรา มักซ่อนอยู่ในที่ที่เราไม่เคยคิดว่าจะไปแตะต้อง คุณเคยอยู่ในสถานการณ์ที่เหตุผลทั้งหมดที่คุณสั่งสมมาทั้งชีวิต กลับไร้ประโยชน์ในชั่วพริบตาไหมครับ เคยมีช่วงเวลาที่ร่างกายของคุณสั่งการแทนสมอง ที่ความกลัวพื้นฐานที่สุดพุ่งขึ้นมาครอบงำทุกอย่าง จนคุณทำได้แค่ยอมจำนนต่อมันไหม
ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับความสูงที่กลัวมาตลอดชีวิต การถูกทิ้งไว้ในความมืดสนิทคนเดียว การสูญเสียคนที่รักโดยไม่มีคำอธิบาย หรือแม้แต่การอยู่ในห้องเงียบๆที่น้ำหยดลงบนใบหน้าทีละหยด จนสมองเริ่มเชื่อว่าตัวเองกำลังจะตาย ผมอยากให้คุณลองนึกถึงช่วงเวลานั้นของตัวเองดูสักครั้ง ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกพังอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะขาดความพยายาม แต่เพราะคุณได้เห็นขีดจำกัดที่ลึกซึ้งของตัวเอง และถ้าคุณเคยมีประสบการณ์แบบนั้น ผมอยากชวนให้คุณแบ่งปันมัน ไม่ต้องกลัวว่าจะดูอ่อนแอ เพราะในความพ่ายแพ้เหล่านั้นแหละ ที่เรามักพบความแข็งแกร่งที่แท้จริงซ่อนอยู่ คุณเคยเจอสถานการณ์ใดที่ทำให้คุณต้องยอมรับว่า ฉันทนไม่ไหวแล้ว แต่หลังจากนั้นกลับทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมบ้างไหม อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณประหลาดใจที่สุดเกี่ยวกับตัวเองในวินาทีที่แตกสลายนั้น ผมเชื่อว่าทุกคนมีเรื่องราวแบบนี้ซ่อนอยู่ในใจ และถ้าเรากล้าพูดมันออกมา เราจะพบว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวอย่างที่คิด เรื่องราวของผมในห้องคอนกรีตที่สัตหีบ จบลงด้วยการยกมือขึ้นครั้งเดียว แต่จริงๆ แล้วมันเพิ่งเริ่มต้น มันเริ่มต้นการเดินทางใหม่ของผม ในการเป็นมนุษย์ที่ยอมรับความเปราะบางของตัวเอง และในขณะเดียวกันก็เคารพความแข็งแกร่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ถ้าวันนี้คุณอ่านมาถึงบรรทัดนี้ ผมหวังว่ามันจะทำให้คุณหยุดคิดสักนิด เกี่ยวกับขีดจำกัดที่คุณเคยตั้งไว้ให้ตัวเอง และเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะก้าวข้ามมันไป ไม่ใช่ด้วยการปฏิเสธความกลัว แต่ด้วยการยอมรับมันอย่างเต็มใจ เพราะในที่สุดแล้ว มนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่เป็นคนที่ล้มแล้วยังเลือกที่จะลุกขึ้นมา ด้วยหัวใจที่เข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วย ขอบคุณที่อ่านจนจบ และหากคุณอยากแบ่งปันเรื่องราวของคุณ ผมรอฟังอยู่ครับ